สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับ น๊อต โซล่าเซลล์ วันนี้ก็ได้มอบหมายจากทาง เอฟ ซี ให้มาขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับหรือว่าหาน้ำบาดาลให้เจอนะครับผม พิกัดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอำเภอมัญจาคีรีนะครับเป็นบ่อสเปคหกคูณสี่นะครับบ่อมาตรฐาน ลงท่อกันทรุดกันพังนะครับไปจนถึงพื้น เป้าหมายของเรานะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับผมตอนนี้เราก็เจาะ ไปได้อยู่ที่แปดสิบเมตรนะครับน้ำเยอะมากนะครับ สามารถติดตั้งปั๊มขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองแรงได้เลยนะครับเราก็จะติดตั้งตัวนี้นะครับผมพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ สี่แผงนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับผมที่สงสัยว่าพื้นที่ของตัวเองมีน้ำบาดาลหรือเปล่านะครับสามารถเจาะได้ไม่ได้นะครับ ก็โทรปรึกษาทีมงานเราได้นะครับไม่รู้ว่าจะจ้างใครนะครับอยากได้ช่างที่มีมาตรฐานนะครับ ก็โทรติดต่อมาได้นะครับสำหรับการเจาะนะครับเราก็จะเจาะสเปคหกคูณสี่นะครับขึ้นไป เจาะบ่อปิดเท่านั้นนะครับบ่อมาตรฐานนะครับลงท่อกันทรุดกันพังไปจนสุดพื้นนะครับผม หากเจาะไม่เจอน้ำนะครับเราไม่ได้คิดตังค์นะครับผมแม้แต่บาทเดียวแล้วก็รับประกันสองปีเต็มนะครับบ่อทรุดบ่อถล่มบ่อพังนะครับน้ำขาดน้ำหายเรายินดีนะครับที่จะไปเจาะให้ใหม่นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเรามารับชมวิดีโอนะครับผมการเจาะน้ำบาดาลนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า ร้าน น๊อต โซล่าเซลล์ครับผม